ก็จะมาสอนโหลดและสอนติดตั้งครับตัวเกมแบบไม่มี mod นะ 1.0 นะครับ PC นะครับอันดับแรกก็เข้าเว็บมอร์แกนมานะครับก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะตัวเกม Gta Samp ไม่มี mod นะครับกดตรงนี้เลยดาวน์โหลดนะฮะโอเคก็กดเลือกที่อยู่นะครับผมเอาเป็นหน้าจอแล้วกันนะฮะ กดไปโอเคจากนั้นก็รอมันโหลดเสร็จนะครับโอเคพอเราโหลดเสร็จนะครับก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับก็ให้เราทำการแตกไฟล์นะโอเคหรือว่าลากลงก็ได้นะกดเข้าไปนะครับนี่เราก็จะได้โฟลเดอร์แบบนี้มานะครับก็ลากลงตัวเกมเลยก็ได้นะหรือว่าลากลงในไดรฟ์เราก็ได้นะเอาที่ถนัดนะฮะผมจะลงที่หน้าจอจะได้สอนง่ายๆนะฮะก็รอมันติดตั้งเสร็จนะครับโอเคนะครับเมื่อเราแตกไฟล์เสร็จนะครับก็จะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับก็กดเข้าไปนะฮะ นะครับผมก็ มาที่ตรงนี้นะครับ SAMP นะฮะ กดเข้าไปนะฮะโอเคนะครับอันดับแรกนะครับมันก็จะไม่ให้ใส่อะไรเลยนะครับก็จะหน้าจอว่างอย่างนี้นะครับก็ให้เราใส่ IP ของเซิร์ฟนะครับผม IP ก็จะหาได้จากแอดมินนะครับก็ไปขอแอดมินก็ได้นะครับหรือว่าให้เพื่อนเอาให้ก็ได้นะฮะโอเคก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดโอเคนะ นะครับเซิร์ฟเวอร์ก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อในเกมตัวเองนะครับว่าชื่ออะไรเนาะใส่ชื่อเข้าไปนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับส่วนของเซิร์ฟมอร์แกนนะครับมันต้องติดตั้ง2ไฟล์ก่อนนะครับถึงจะเข้าเกมได้นะก็เข้าไปโหลดที่ Discord นะฮะมาที่หัวข้อนะครับดาวน์โหลดต่างๆนะ ก็เราดาวน์โหลดโปรแกรมเสริมนะครับนี่ SAMP Voice นะโหลดใหม่นะนี่นะครับกดลิงก์เข้าไปกดโหลดนะฮะก็เอาไว้ที่หน้าจอเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ไฟล์กันโปรด้วยนะครับไฟล์กันโปรด้วยนะโอเคกดโหลดมานะฮะ โอเคครับเมื่อเรากดโหลดมาแล้วนะครับก็จะได้2ไฟล์นี้นะที่ผมให้โหลดเมื่อกี้นะครับก็เข้าไปที่ตัวเกมนะครับผม นะครับ ก็ให้เราเนี่ยลากไฟล์ลงไปเลยนะครับลากไฟล์ลงไปตัวเกมได้เลยนะครับปึ๊บเราก็จะขึ้นแบบนี้นะครับก็กดติ๊กถูกได้เลยนะครับปึ๊บเรียบร้อยนะ จากนั้นก็กลับมาที่หน้าต่างนี้นะครับก็ให้เราใส่ชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะฮะก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับก็ให้เราเลือก location ก่อนนะครับเลือก location ว่าตัวเกมเราอยู่ไหนนะกดไปที่ setting ตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่โฟลเดอร์นะครับผมแล้วก็หานะครับนี่เลยนะครับผมลงไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะนี่ครับก็กดตรงนี้นะกดโอเคปึ๊บแล้วก็กด save นะครับแล้วก็เราเข้าเกมได้เลยนะครับมากดที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือว่ากดปุ่มสีเขียวนะครับโอเคหรือว่า double click ตรงนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็กด connect ไปแล้วฮะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ